สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ มอสเปิดภาพวัย สิบหก อุ้มเด็กน้อยในอ้อมกอด เซอร์ไพรส์เจอแล้วตอนโต มอส ปฏิภาณโพสต์ภาพครั้งเป็นนายแบบนิตยสารดังตอนอายุ สิบหก เป็นภาพอบอุ่นอุ้มเด็กทารกน้อยในอ้อมกอด พร้อมแคปชั่นว่า อายุ สิบหก ลงนิตยสารครั้งแรกในชีวิต เพิ่งหัดเป็นวัยรุ่นครับ โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงคอมเมนต์ย้อนวันวาน แถมชมความหล่อใสในวัย สิบหก ของคุณพ่อลูกสอง อาทินัทมีเรีย ถึงกับชม อุ้ย อ้อ เสนาลิงก็เข้ามาชม เด็กโคตรครับ ดีเจเป้ คอมเมนต์ลั่น กรี๊ดมาก เล่มนี้เขาเคยมี เป็นต้น ขณะที่ทั้งคอมเมนต์อุทานวัย สิบหก พอบอกว่าเหมือนทั้งน้องโสน้องสวรรค์เลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมีคนเข้ามาถามด้วยค่ะว่า อยากรู้จังพี่มอสอุ้มใคร น้องจะโตขนาดไหนแล้ว ปรากฏว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์ตอบว่าน้องชายผมเองครับที่พี่มอสอุ้ม ตอนนี้น้องอายุ สามสิบ แล้วครับ ตอนนั้นน้าชายลาวัยแสงอาทิตย์กับพี่พจน์อานนท์เจอพี่เลยขอถ่ายขึ้นปกเธอกับฉัน ตอนนั้นแม่บอกเด็กกลับบ้านกันหมดเลย แต่น้องผมเลยได้ถ่ายกับพี่มอส จริงๆผมก็จะได้ถ่ายครับ แต่ผมร้องไห้กลัวไฟก่อนเลยอดถ่ายเลย ด้านหนุ่มมอสเห็นข้อความดังกล่าวแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยค่ะว่า โอ้เจอตัวจริงแล้วขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ